ขั้วของความรักดียังไง ทำไมเราต้องเอาตัวเองไปเกาะอยู่ที่ขั้วของความรัก และเมื่อเราอยู่ในขั้วของความรักชีวิตของเราจะดียังไง ขั้วของความรักก็คือฐานใจที่มีพลังงานที่สูง และฐานใจของความรักก็คือ ความสุขสนุกเบิกบาน กล้าหาญเมตตารักไร้เงื่อนไข เชื่อมั่นศรัทธาปิติสุข เวลาที่ใจของเราไปเกาะอยู่ที่ขั้วของความรัก สภาวะร่างกายของเราจะมีพลังงานที่สูงมาก ทำให้เราดึงดูดสิ่งของผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างง่ายๆ สบายๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในขั้วตรงกันข้ามของความรัก นั่นก็คือขั้วของความกลัว ซึ่งความกลัวก็คือฐานของใจที่มีพลังงานต่ำ ฐานใจของความกลัวคือความเศร้า ความโกรธ ความเกลียดชัง ความเหงา ความน้อยใจ ความสงสัย ความหวาดระแวง เวลาที่ใจของเราอยู่ในขั้วของความกลัว สภาวะร่างกายของเราก็จะมีพลังงานที่ต่ำ ทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆไม่ได้เลย ดังนั้นเมื่อเราอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีความรักดีๆ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการเงินดีๆ มีการงานที่ดี มีความสัมพันธ์ดีๆกับผู้คนมากมาย เราต้องเอาตัวเองไปเกาะอยู่ที่ขั้วของความรักนะคะ ในคลิปหน้าพี่แอมจะมาแนะนำวิธีการเอาตัวเองไปเกาะที่ขั้วของความรักแบบง่ายๆสบายๆ และเกาะแบบเสถียร เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีดีตามที่เราต้องการ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รักรักรักจ้า